แค่มันอะไรก็ไม่รู้
เข้าใจว่าอ้อมทำไมถึงชี้มาที่ผมว่าเป็นคนข่มขืน
เนี่ยน้อยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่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 ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย
แม่ยายของผมต้องถือ
เนี่ย เนี่ยมันกัดขา เนี่ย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 มันกัดขาอีกแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ย
แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยมันมาเป็นอะไรอีกแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่อ้อมเจอในห้องน้ำก็คือในดำส่วนในดำ
โอ้งับขากินขาเข้าไปอร่อย อร่อยอะแก้วอร่อยกินขาเข้าไปอะ
สามปีเต็มๆเนี่ย
กัดขาเข้าไปไม่รู้เป็นไร
ความทรมานเนี่ยและต้องต่อสู้มาเนี่ยสามปีเนี่ยต่อสู้ด้วยความบริสุทธิ์ของผมโอ้โหผมผมเนี่ยอยากจะบอกสื่อ
เออ
เนี่ยสื่อมาเนี่ยผมก็ดีใจ ผมก็อยากให้สื่อเนี่ยออกมาให้สื่อ
กำลังกัดขากินอยู่ งำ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  ขาเนี่ยขาเนี่ยมันกัดเนี่ยมันกัดกัน กัดกัน กัดแล้วเกมเป็นไร ไป กระดับ ไปเดาวะ ก็ใกล้ไปนี่โอ้โหชัดเจ๋ว เอ้ย
เรามาเนี่ยมาบ้านเนี่ยผมยังไม่เคยพูด
อยากกว่า อยาก อยากกว่า อยาก มันกัดอะไรของมันวะเนี่ย
ทำไมคุณต้องมาเจอแบบนี้
มันกัดดิ
สื่อสารสูงเนี่ย
อร่อย
ความเป็นธรรมมีความยุติธรรมอยู่แล้ว เขาเห็นเขาเห็น พยานหลักฐานอะไรแล้วแต่
มันทำอะไรของมันวะ ฮัลโหล ไม่รู้มันกัดขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันมันมันคัน เดี๋ยวว่ามันมีเห็ดหมา เดี๋ยวว่าอะไร มันคือ มันมันจะหาได้ไงมาเป็นหมา จักรจี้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 จัก เฮ้ยเยี่ยมมาทำหน้า มันจะคัน คัน แต่ด้านไหนว่าแล้วมันคันว่าแล้วมันคัน ว่าแล้วมันคัน คันอีกแล้ว ไม่คันเอาไม่คัน นอนนอนใช่ไหม
แล้วฝั่งของผู้หญิงนอนอยู่ในห้อง
โอ้ยอะไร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 
พยายามจะถามผัวตัวเองว่านี่ไงเอายังไง
อะไรอะไร ขามัน
ขายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ผู้หญิงคนนี้เราเรียกชื่อว่า
บอกว่าถีบดาบ เออ
พี่อะไรนะ
พี่เอ๋พี่เอ๋เพราะว่าพี่เอ๋เนี่ยขาดการติดต่อไปแล้วอ้างว่าจะไปทำงานขับรถส่งของ
มาอยู่กับเพื่อนใครนะ
ก็คือน้องโอ
น้องโอ น้องโอใช่ไหมที่นอนอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นสามชีวิตนะฮะ ฟ้า เอ๋และโอ แต่ที่น่าสนใจก่อนจะฟังเสียง
<laughs> มันรู้มันรู้
มานั่งหาสามีคุณผู้ชมฮะเพราะว่านี่ลำดับเรื่องให้ดู น้องฟ้าเนี่ยที่ท้องแปดเดือนเขามีทะเบียนสมรสนะฮะกับพี่เอ๋พี่เอ๋บอกว่าไปทำงานแต่มันมาเจอน้องโอ
มันกัดอีกแล้ว
พักผ่อนอยู่ในห้อง
มันกัดอีกแล้ว
กับพี่เอ๋
อีกแล้วมันกัดอีกแล้ว
สิฟังเสียงดูหน่อยฮะ
อีกแล้ว แต่ดูไม่ทันแล้ว เมื่อกี้มวยมันเลยอ่ะ ไม่รู้ เมื่อกี้มวยมันเลย แต่อดดู
มวยเข้มเหรอ
อืมใช่ไม่มันทำอะไรไม่รู้นะมันขันขาดูว่ามันล้างขาแต่ว่ามันมีเห็ด จัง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 ยังไม่อีกยังอีกกัดขาตัวเอง กินขาตัวเองอร่อย จะกินไปทำไม อ่ะ มันขามาอร่อยยังไงฮะ ดูมันกัดอย่างอร่อย อืมอร่อย